Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คำอธิษฐานของคุณสร้างความแตกต่าง ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ พระธรรมกิจการอัครทูต บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบเก้า ถึงบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบเก้า และพระธรรมหนึ่งพงศกษัตริย์ บทที่ สอง ข้อที่ สิบสาม ถึงบทที่ สาม ข้อที่ สิบห้า เซนต์จอห์นคริสซอทอม นักเทศน์ผู้ยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่สี่ ได้เขียนไว้ว่า คำอธิษฐานเป็นรากฐาน เป็นน้ำพุ เป็นแหล่งแห่งพระพรนับพัน พลังแห่งคำอธิษฐานสามารถดับความร้อนแรงของเปลวเพลิง ระงับความโกรธของสิงโต ดับไฟสงคราม ขับไล่วิญญาณชั่ว หักโซ่ตรวนแห่งความตาย เปิดประตูสวรรค์ และช่วยกู้เมืองจากการถูกทำลาย คำอธิษฐานจึงเป็นประตูแห่งการเข้าถึงฤทธานุภาพ อันไม่จำกัดของพระเจ้า ที่คริสตจักรของเรา มีห้องห้องหนึ่งเปิดไว้สำหรับให้สมาชิกเข้าไปอธิษฐานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ หนึ่งในช่วงเวลาที่ผมชื่นชอบมากที่สุด ก็คือการได้เข้าไปที่ห้องนั้นเพื่อใช้เวลาตามลำพังกับพระเจ้า การที่ได้รู้ว่ามีสมาชิกบางคนกำลังอธิษฐานให้กับพวกเรา ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้น เป็นกำลังใจสำหรับผมอย่างมาก คำอธิษฐานนับเป็นรากฐานและเป็นแหล่งพลังสำหรับทุกสิ่งที่เราทำในคริสตจักรของเรา ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ให้ภาพที่ชัดเจนระหว่างคนชั่วร้ายกับคนที่อธิษฐาน ชีวิตของคนที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าจะรุ่งเรือง พระองค์ทรงปีติยินดีในคำอธิษฐานของคนเที่ยงธรรม หากเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ เราก็จะนำพระพรมาสู่ผู้อื่น แง่มุมสำคัญหนึ่งคือ ถ้อยคำของเราสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ สี่ กล่าวว่า ลิ้นที่ปลอบโยนเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แม้เมื่อคนอื่นโกรธเรา พระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่ง เตือนเราว่า คำตอบนุ่มนวลช่วยละลายความโกรธได้ ในพระธรรมกิจการ เราได้เห็นตัวอย่างคริสเตียนในเมืองอันทิโอก มีใจอธิษฐานอย่างร้อนรน อันทิโอกเป็นเมืองใหญ่เทียบได้กับลอนดอน ปารีส หรือนิวยอร์กในปัจจุบัน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านอาคารและวัฒนธรรม แต่ก็เต็มไปด้วยความละหลวมทางศีลธรรมและการทุจริต แต่เมืองนี้ได้เปลี่ยนแปลงกลายเป็นศูนย์กลางของคริสตจักร เพราะพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่กับพวกเขา และส่งผลให้คนจำนวนมากเชื่อและหันมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าทรงใช้บารนาบัส ซึ่งชื่อของเขาแปลว่าลูกแห่งการหนุนใจ เขาเดินทางไปยังเมืองอันทิโอก และเตือนคนเหล่านั้นให้ตั้งใจมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดใจ การหนุนใจไม่ใช่การเยินยอหรือสรรเสริญที่ว่างเปล่า แต่เป็นเหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องสว่างผ่านทางถ้อยคำ ซึ่งปลอบโยนหัวใจผู้คนให้อบอุ่น และสร้างแรงบันดาลใจด้วยความหวังและความมั่นใจในความเชื่อ ในช่วงเวลานั้น คริสตจักรต้องเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรง กษัตริย์เฮโรดสั่งประหารยากอบและจับเปโตรขังคุก โดยตั้งใจจะประหารเขาต่อหน้าประชาชน เปโตรถูกทหารสี่หมู่ หมู่ละสี่คนคุมตัวไว้ เขาถูกล่ามโซ่ทั้งสองมือ แต่น่าแปลกคือเปโตรกลับหลับสนิทเหมือนทารก นี่แสดงให้เห็นว่า ไม่มีหมอนใบใดจนนุ่มสบายเท่าจิตใจที่ไว้วางใจพระเจ้า ปราศจากความกังวลใดๆ คริสตจักรอธิษฐานอย่างร้อนรนต่อพระเจ้าเพื่อเปโตร พวกเขาเข้าเฝ้าต่อพระพักตร์พระเจ้า ร่วมใจกันอธิษฐานอย่างต่อเนื่องด้วยความร้อนรนและกระตือรือร้น ผลลัพธ์คือพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานอย่างอัศจรรย์ เปโตรได้รับการปลดปล่อยในคืนก่อนจะถูกไต่สวน ทูตสวรรค์ปรากฏตัว โซ่ตรวนหลุดออก ประตูเหล็กเปิดออกเอง เมื่อเปโตรถึงบ้านที่มีการประชุมอธิษฐาน โรดาผู้เปิดประตูถึงกับตกใจ จนลืมเปิดประตูให้เขาเข้าไป และไม่มีใครเชื่อว่าเป็นเปโตรจริงๆ พวกเขาบอกว่าเธอบ้าไปแล้ว แต่นี่คือเรื่องจริง เปโตรได้รับการปลดปล่อย พระเจ้าทรงทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ในพระธรรมหนึ่งพงศษัตริย์ เราเห็นอีกตัวอย่างหนึ่งของพลังคำอธิษฐาน เมื่อพระเจ้าตรัสกับโซโลมอนว่า เจ้าอยากได้สิ่งใดจงขอเถิด โซโลมอนทูลตอบด้วยความถ่อมใจ ขอสติปัญญาในการปกครองประชากรของพระเจ้า เขาทูลว่า ขอประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์ เพื่อจะแยกแยะความแตกต่างระหว่างดีกับชั่วได้ พระเจ้าทรงพอพระทัยในคำอธิษฐานของเขา พระองค์ไม่เพียงประทานสติปัญญา แต่ทรงประทานความมั่งคั่ง และเกียรติยศให้แก่เขาด้วย คำอธิษฐานของเราสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆ เราสามารถส่งผลต่อประวัติศาสตร์และเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ผ่านการอธิษฐานที่จริงจังและสม่ำเสมอ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญว่า คุณเคยอธิษฐานเพื่อใครบางคนอย่างร้อนรนและต่อเนื่อง เหมือนคริสตจักรยุคแรกหรือไม่ วันนี้มีใครที่คุณควรอธิษฐานเผื่อด้วยใจร้อนรนและต่อเนื่อง เพื่อที่คุณจะเห็นผลของคำอธิษฐานที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์อย่างอัศจรรย์ในชีวิตของผู้นั้นไปด้วยกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่ ที่เปิดทางให้เราทั้งหลายสามารถเข้ามาอธิษฐาน ทูลขอ และวิงวอนต่อพระองค์ได้ทุกเวลาในพระนามพระเยซู เราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้สดับฟังทรงห่วงใย และทรงตอบคำอธิษฐานของเรา ขอทรงช่วยเราให้มีใจร้อนรนที่จะอธิษฐานเพื่อผู้อื่น ให้เรามีใจรักในการอธิษฐานอย่างลึกซึ้ง และปรารถนาจะใกล้ชิดกับพระองค์ผ่านการอธิษฐานในทุกวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ